เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะเฮ้ย
ทำไมเอ็งถึงไม่ช่วยข้าหาหน่อไม้วะ
มันเหนื่อย
อะไรอ่ะข้าเห็นเอ็งนอนอยู่อย่างเดียวเลยเนี่ยข้าเนี่ยหาหน่อไม้อยู่คนเดียวเนี่ยเหนื่อยได้ยังไง
นอนเหนื่อยเว้ย
นอนเหนื่อย
นอนมันเหนื่อยนะเว้ยต้องใช้พลังงานในการกล
อะไรวะ
เฮ้ย ก็บอกว่าเหนื่อยว่าเหนื่อยเฮ้ย เฮ้ยยังยังอีกยังอีกพูดแล้วไม่เข้าใจใช่ไหมไม่เข้าใจ เฮ้ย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 เอ็งกัดข้าทำไมเนี่ย
อะไร
ฮะเอ็งอยู่นู่น แล้วใครกัดข้า อ๋อ snake งูงูอ๋อ snake งูงู เฮ้ยเฮ้ยงูกัดไป เพื่อนเพื่อนถูกงูกัดไปไปงูกัด
โอดไปหาหน่อไม้กับเพื่อนแต่โชคร้ายโดนงูกัดและการโดนงูกัดของโอดครั้งนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
เฮ้ยทำไมเอ็งไม่ไปหาหมอ
ข้าไม่ว่าง
เอ็งทำอะไรอยู่
นอนปวดแผลอยู่นอนปวดแผลอยู่
ฮะเอ็งก็ไปหาหมอสิโว้ย
ก็บอกไปไม่ได้
เอ็งทำอะไร
นอนอยู่
เอ้าถ้างั้นเรื่องของเอ็งก็แล้วกันเอ็งก็นอนตายของเอ็งอยู่คนเดียวก็แล้วกัน
โอเคจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออข้าบอกว่าข้าไปไปหาหมอ
นี่ข้าไม่ใช่เพื่อนเอ็ง
ไม่ใช่เพื่อนข้าเลยเป็นใคร
ข้าเป็นยมทูต
ฮะยมราช
ไม่ใช่ยมทูตเว้ย
ทำไมอ่ะเอาชีวิตเองจะเอาไปทำไม
เอ็งโดนงูกัดเอ็งใกล้จะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่อยากไปไปเนี่ยแค่โดนงูกัดเจ้าอะไรกันนักหนาถ้าโดนรถชนว่าไปอย่าง
ไม่ได้เอ็งกำลังจะตายแล้ว
ตายไม่ได้
ทำไมเอ็งตายไม่ได้
ลูกยังเล็กอยู่
ลูกเอ็งยังเล็กแล้วไง
ถ้าข้าตายไปลูกข้าโตมาไม่มีพ่อเป็นเด็กกำพร้าเป็นเด็กมีปัญหากลายเป็นขยะของสังคมทำให้ประเทศชาติล่มจมโลกปั่นป่วนเกิดภาวะโลกร้อนเอลนีโญลานิญา
เฮ้ย เอ็งบ้าไปแล้ว
ยังไงข้าก็ไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้
ลูกข้ายังเล็กอยู่ถ้าข้าตายไปลูกข้าโตไปไม่มีพ่อเป็นเด็กกำพร้าขาดความอบอุ่นเป็นเด็กมีปัญหากลายเป็นขยะของสังคมทำให้ประเทศชาติล่มจมโลกปั่นป่วนเกิดภาวะโลกร้อนเอลนีโญลานิญา
ไอ้เด็ก เอ็งตายไปแล้วเอ็งจะไปใครอย่างนี้
พูดกับเองแล้วปวดหัวปวดหัวว่ะปวดหัวลงลมขึ้นลมขึ้นลมขึ้นเต็มกระเพาะเลย
ลมขึ้นแล้วไง
ลมขึ้นแล้วก็เป็น
ทำไมเนี่ย
เครียดเครียดพอเครียดแล้วลมมันขึ้นลมขึ้นแล้วมันก็
ไอ้บ้าข้าเป็นยมทูตไม่เคยเจอใครเหมือนเหมือนเองเลยนะเนี่ยตกลงจะไปหรือเปล่าเนี่ย
ข้าไม่ไป
บ้าแค่ไปเอาคนคนเดียวอะ เล่นเป็นเด็กๆไม่ได้ทำไมถึงเอามาไม่ได้วะ
คนเนี้ยเอามาไม่ได้
เดี๋ยวมันตบหัวกระบาลเลยเองเป็นถึงกระทั่งยมทูตจะเอามาไม่ได้ได้ยังไงวะ
คนเนี้ยเอามาไม่ได้จริงๆ
เอามาไม่ได้จริงเพราะอะไรใครอยากจะรู้นะข้าจะไปเอาเอง
เฮ้ยท่านยาท่านยา
เป็นยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกินอะไรวะเนี่ยมันตายมากี่วันแล้ววะทำไมเหม็นอย่างเนี้ย
มันยังไม่ตาย
มันยังไม่ตายแล้วมันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ฮ่าฮ่า
เฮ้ยนี่ยังไม่ตายเหรอแล้วแล้วมันกินอะไรเหม็นขนาดเนี้ย
มันไต
โอ้โห ไอ้ชาติหมาน้อยเองกล้าตายยมทูตข้าเลยเหรอวะเนี่ย
ของคอด้วย
อ้าอย่าว่าแต่เองขมคอแล้วข้าขึ้นตาเลย
ก็มันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
พูดไม่รู้เรื่องไงวะ
ก็มันเอาผมไปอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมเองไม่ไป
ลูกผมยังเล็ก
เล็กไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
ลูกผมยังเล็กถ้าผมตายไปลูกผมโตขึ้นไม่มีพ่อเป็นเด็กกำพร้าขาดความอบอุ่นเป็นเด็กมีปัญหากลายเป็นขยะของสังคมทำให้ประเทศชาติล่มจมโลกปั่นป่วนเกิดภาวะโลกร้อนเลือดกระจกเอลนิโยลานิญา
เองบ้าไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหไอ้นี่อีกคนละอีกคนละอีกคนละเครียดพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องเรื่องเครียดเครียดเครียดพอเครียดลบขึ้นลบขึ้นลบขึ้น
เครียดแล้วเป็นไงให้ระวังระวังอะไร
นี่มันอะไรกันนี่ นี่โอดเพ้อไปเองเพราะพิษงูหรือยมบาลมาจริงๆ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม โอดก็ไม่ตายจากเหตุการณ์นี้ และมีชีวิตรอดอยู่ถึง สามสิบ ปี
เฮ้ยพ่อรถสิบล้อวิ่งมาเฮ้ยมองตากันแล้วมันรู้ว่ามันต้องหลบรถเล็ก
พี่พี่พี่มอไซค์มา
เฮ้ย มองตากันแล้วอ่ะ มันรู้อ่ะว่ามันต้องหลบรถใหญ่เว้ย
อ้าวต่างคนต่างคิดเข้าข้างตัวเอง
เดี๋ยวดูนะลูกมันต้องหยุด
เองคอยดูนะ มันต้องหยุด
มันไม่ยืนอ้าว โอ้ ย อุ้ยโอ้โห ไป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 เว้ยอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วอะไรนี่มาสามสิบปีแล้วเนี่ย
อ้าวเหรออ้าวเฮ้ยนั่นแหละแล้วเองมาใหม่เนี่ย
มาเอาชีวิตเองเองบวกกับสิบล้อเนี่ยใกล้จะตายแล้ว
แกบอกแล้วไงว่าข้าไปไม่ได้
ทำไม
ลูกข้ายังเล็กถ้าข้าตายไปลูกข้าโตมาไม่มีพ่อเป็นเด็กกำพร้าขาดความอบอุ่นเป็นเด็กมีปัญหากลายเป็นขยะของสังคมทำให้ประเทศชาติล่มจมโลกปั่นป่วนเกิดภาวะโลกร้อนเอลนิโยลา
เฮ้ย ไม่เลิกแล้วนะเนี่ย
ไหนก็ฆ่าใคร
อ๋อลูกว้ายว้าย ไปไปไปไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกใครเล็กด้วยนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้
พ่อเป็นไงบ้าง
เฮ้ยใครพ่อเอง ใครพ่อเองลูกใครเล็กไม่โตขนาดนี้ไม่โตขนาดนี้ไปไปไป
ไปไปไป
ไปไปไป
ไป
ก็บอกแล้วว่าไม่ไป
ยังไงก็ต้องไปเองกำลังจะตายแล้ว
เฮ้ยพูดรู้เรื่องเลยไอ้วะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหเครียดเครียดลมขึ้นลมขึ้นลมขึ้น เออ
ไอ้เดี๋ยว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  โอ้ย ข้าถามจริงๆนะวะเมื่อไหร่จะเลิกเครียดวะ
อ่าก็ อ่ารอแกอีกสักหน่อยถึงจะหายเครียด
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะงั้นข้ารอเองแก่ก็ได้สัญญาแล้วนะเว้ย
เออ
งั้นเดี๋ยวเจอกัน แวบ
เอ้พ่อ เมื่อกี้ที่สิบล้อพ่อคุยกับใครอ่ะโอ้ยเพื่อนเก่าพ่อเอง ไอ้เดี๋ยวโคกมานานแล้วแต่สองตัวเนี่ยมันคุยไม่รู้เรื่อง โชคดีนะที่หลอกมันได้ โอ้ แน่ดูสิพูดมากลมขึ้นปวด
คุณพระช่วยนี่มันเกิดอะไรขึ้นโอดเพ้อไปเองอีกครั้งหรือยมบาลมาหาโอดจริงๆแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามโอดก็ยังมีชีวิตรอดมาจนทุกวันนี้คุณเชื่อไหมว่ามีเรื่องพิสดารแบบนี้เคยเกิดขึ้นจริงหรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย